เฮ้ยบิลลี่ถ่ายเลยบิลลี่ถ่ายเลยเลยเป็นสัตว์ป่านะ
ใช่
Il arrive tranquillement.
วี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  elephant นี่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 
ดูดูดู
Mais je vois
บิลลี่มันนี่ตุเลมอน
ไปกลับ
เร็ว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 ช้างป่ามาทุกคน
เร็ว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 
ธรรมชาติมาก
ช้าง
เบาเบาพี่เบา Small ดู small
Oui, je vois, mais c'est pas lui qui regardait.
Tu vois? Tu vois นิโน่
C'est solitaire aussi.
ก็นิโน่วัวเดี๋ยวตรงนี้
เฮ้ยทำไมก้นมันแดงอ่ะ
อุ้ยเอาก็ได้นะอย่าอย่าใกล้ๆให้มันดูก่อน
บิลลี่บิลลี่เขาไม่ให้เสียงดังบิลลี่
Regarde avec tes yeux.
Ils font la bagarre.
อืมเฮ้ยดูลูกนี่
Ils font la bagarre.
เชอรี่ดูดู
Regarde là, va sur maman. On voit mieux devant.
อุ้ย
Va sur maman.
บิลลี่ถ่ายให้หน่อย
อุ้ย อุ้ยเวียงก้อเวียงก้อเนี่ยกูกลัว
Tu vois devant?
โอ้โหละล่ะ
บิลลี่มันจะมีตัวผู้พ่อมันอ่ะหัวหน้าทีมอ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันมันมันแฝงครัวมันแฝงครัว
ไหน เฮ้ยบิลลี่ถ่ายเลยบิลลี่ถ่ายเลยเลย
Terrible ça.
อะไร นีโน่
อืม
C'est pas là qu'on était venu.
อุ้ยสวยนะ
ฮะ
C'est là qu'on est là que je suis venu, c'est sûr.
เออ
Non.
นางกินน้ำไอ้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  โหมันมาอีกแล้วมันมาโอ้โหตัวโกว่ะ อุ้ยบิลลี่
โอ้ยสวยงามมาก
Faut juste qu'ils s'envolent, ils sont
พอละ
Faut juste qu'ils s'envolent, ils sont
อุ้ยอุ้ย
นี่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 
โอ้ my god.